เอาทำไมไม่ได้ 嗨，你好，同学们，今天是汉语课是吗？然后呢，跟老师学汉语啊。สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของเราชื่อนะครับ วันนี้เราชื่อจะมาสอนคำศัพท์ภาษาจีนเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับเนาะวันนี้เดี๋ยวมาเรียนกับเราชื่อนะครับ ดูซิว่าวันนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ โอเค ก่อนอื่นเรามาออกกำลังกายกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับนะ โอเค แล้วเรามาเต้นพร้อมกันเลย เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วนะ โอเค ระหว่างรอเพื่อนๆนะครับ ระหว่างรอเพื่อนๆนะ เด็กๆสามารถลุกเต้นได้เลยนะครับ
ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร
ใช้เวลาเต้น5 นาทีนะครับเนาะเราจะได้เริ่มเข้าไปสู่บทเรียนนะครับ
ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพร นวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเหนื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงเมื่อใจมันบอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้น้องมานวดมาค้ำให้อายเน่ เจ็บตรงนี้เอ้ยปวดตรงนี้เอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้น้องใส่คดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้น้องใส่เป็นคนแก่อยากออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้เอ้ยปวดตรงนี้เอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้น้องใส่คดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้น้องใส่เป็นคนแก่อยากออกมานวดให้แน่โอ้ยกดจุดให้อายแน่
มา เรามาขยับขยายร่างกายก่อนเรียนนะครับ เรามาออกกำลังกายก่อนเลยนะเด็กๆนะ วันนี้เรียนภาษาจีนก็จะพามาลำนะครับเนาะลำ
น้องเอ้ยเจ็บตรงไหนสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจเฮ็ดจังใดบ่ฮู้ น้อน้อง เอ้ยน้องเอ้ยเจ็บอีหลี อยากให้น้องทำเบิ่งเจ็บเทิงเทิงและก็เจ็บทางใจ ต้องเฮ็ดแนวใด เด้น้อง เอ๋ย
อ้าวไป เราจะมีหมวกหลายอันนะครับนี่สีม่วงก็มีเห็นไหม ภาษาจีนอ่านว่าอะไรหลานเซอร์สีน้ำเงินนะครับ อีก2 นาทีจะเข้าเรียนแล้วนะอีก2 นาทีนะครับ
ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเหนื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงเมื่อใจมันบอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้น้องมานวดมาคำให้อายแน่ เจ็บตรงนี้เอ้ยปวดตรงนี้เอ้ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้น้องซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้น้องซอยเป็นคนแก่อยากออกมานวดให้แน่
ไป
โอ้ยเจ็บตรงนี้เอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้น้องซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดอีหลีอยากให้น้องซอยเป็นคนแก่อยากออกมานวดให้แน่โอ้ยกดจุดให้อายแน่
โอเคเดี๋ยวเรามาค่อยมาเต้นกันทีหลังเนาะตอนนี้ไปเรียนก่อนดีกว่านะครับเนาะโอเค โอเคครับเด็กๆเตรียมใบความรู้นะที่เราจะแจกให้ขึ้นมาเลยใบความรู้ที่6นะครับเรื่องอะไร เดี๋ยวเราจะแชร์หน้าจอให้ดูนะครับ ดูนะดูนะ เรื่องอะไรเราไปดูกันเลยนะครับ มายัง โอเคลองมาดูนะครับนะ ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะครับ เด็กๆเด็กๆลองดูซิว่า รูปภาพที่เราเห็นเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่เห็นไหมเอ่ย เขากำลังจะ ทำอะไรดูซิมีอยู่สองคนใช่ไหมผู้หญิงกับผู้ชายดูซิว่า เขา ทำไม เขาทำไมลูก ดูซิเขาทำไม เห็นไหมเขาทำไม เขากำลังสนทนากันใช่ไหมครับ แล้วทำไมมีแค่สองคนนี้ล่ะสังเกตไหม เราไปดูเลยนะ แพมนะครับ第五课请坐第五课请坐跟老师读两遍两遍第五课请坐第五课请坐นะเพราะฉะนั้นเราจะเรียนในส่วนของบทที่5นะครับนะบทที่5นะ บทที่5นะครับเรียนเกี่ยวกับเรื่องเชิญนั่งครับนะครับ เชิญนั่งครับเป็นยังไง เราไปดูเลยนะครับเนาะ มาดูคำศัพท์ส่วนคำศัพท์นะ คำศัพท์มาแล้วเห็นไหม คำศัพท์ในภาษาจีนอ่านว่าอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง เชิงสือเชิงสือนั่นเองนะครับเนาะแปลว่าคำศัพท์มาเรามาดูคำที่หนึ่งที่อีทีนะครับเนาะโอเคสำหรับใครที่ไม่ได้เข้าเรียนในชั่วโมงนี้ไม่เป็นไรนะเด็กๆเดี๋ยวเราชื่อมีคลิปวิดีโอย้อนหลังให้เหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็สไลด์สวยๆหรูๆนะครับนะให้ทำแบบทดสอบตามเลยเนาะนะครับเนาะไม่ต้องห่วงว่าจะเรียนไม่รู้เรื่องเรียนไม่เข้าใจเราชื่อรับประกันได้เลย 99.99% นะ มาดูคำที่หนึ่งอ่านว่าชิงนะครับเนาะชิงฉับชิงฉับชิงฉับ ชิงฉับชิงฉับชิงฉับอ๋อไม่ใช่นะคนละอย่างนะ <laughs> ชิงในที่นี้ก็คืออ่านว่าชิงนะครับในที่นี้ก็คือเชิญ เชิญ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 ชิงจั่วนั่นเองชิงจั่วก็คือเชิญนั่งถ้าชิงคำ ธรรมดาคำเดียวก็คือ เชิญ เชิญนะครับนะต่อไป第二题怎么读第二题怎么读นะดูนะ第二题อ่านว่าจั่ว จั่ว จั่วแปลว่าอะไรจั่วแปลว่านั่งลงนะครับนั่งลงสองคำนี้จะอยู่ด้วยกันนะครับชิงจั่วนะคำที่หนึ่งคำที่สองนะชิงจั่วก็เราชื่อตัวเหลี่ยงเปี้ยนชิงจั่ว ชิงจั่วชิงจั่วแปลว่านั่งลงนั่นเองก็คือเชิญนั่งลงครับ ก็เหมือนว่าเราจะไปร้านอาหารใช่ไหมลูก ก็จะมีพนักงานใช่ไหมพนักงานในภาษาจีนอ่านว่าฝูวู่เหวียนนะครับฝูวู่เหวียนก็คือพนักงานบริการพนักงานเสิร์ฟเนาะลูกเนาะก็จะมีลูกค้าเนี่ยมานั่งโต๊ะเลย เขาจะเรียกพนักงานเขาจะบอกว่าชิงจั่ว ชิงจั่วก็คือเชิญนั่งลงก่อนนะครับนะต่อไปที่ซานถี ที่ซานถีมาแล้ว คำเดียวกันเราเชิญอธิบายไปแล้วก็คือชิงจั่วนั่นเองชิงจั่วก็คือเชิญนั่งลงก่อนนะครับเชิญนั่งก่อนนะคะก็คือชิงจั่วก็เราชื่อตูซานเปี้ยนก็เราชื่อตูซานเปี้ยนสามรอบนะ 第一四啊请坐请坐请坐โอเคเก่งมากครับ很棒非常棒请坐แปลว่าอะไร请坐แปลว่านั่งลงเชิญนั่งลงนะครับโอเคเรามาดู第四题第四题怎么读谢谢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 แปลว่าอะไรอย่างเช่นมีคนเอาสิ่งของมาให้เราผู้ใหญ่เอาสิ่งของมาให้เราเราจะพูดว่ายังไง ขอบคุณครับขอบคุณค่ะใช่ไหมภาษาจีนอ่านว่าเสี่ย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 เพราะฉะนั้นเวลาพูดกับ老师บอกว่า老师谢谢谢谢老师老师再见ก็คือว่าขอบคุณครับคุณครูแล้วค่อยพบกันใหม่นะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเสี่ยเสี่ยแปลว่า ขอบคุณนะครับเสี่ยเสี่ยแปลว่าขอบคุณมันก็จะมีคำพูดว่าอะไรอ่ะขอบคุณขอบพระทัยอะไรขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you นั่นเองนะครับเนาะมันก็คือขอบคุณนั่นเองนะครับต่อไปตี้อูถีตี้อูถีนะลูกๆตี้อูถีนะครับ ตี้อูถีมาแล้ว ปูเคอฉี ปูเคอฉี ปูเคอฉีคืออะไร ปูเคอฉีคืออะไรลองดูซิ ปูเคอฉีก็คือไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ ปูเคอฉีนะครับเนาะปูเคอฉีนะครับยกตัวอย่างเช่นเพื่อนเราจะเลี้ยง น้ำหนึ่งแก้วน้ำหนึ่งแก้วเราจะบอกเขาว่ายังไงเธอฉันไม่มีเงินใช่ไหมเธอฉันไม่มีเงินเลี้ยงฉันหน่อยได้ไหม แล้วคราวนี้เราก็จะแบบอุ๊ยฉันเกรงใจจังเลยฉันเกรงใจเธอจังเลยฉันไม่มีเงินน่ะฉันอยากกินน่ะ เนาะเป็นประมาณว่าฉันอยากกินน่ะแต่ฉันไม่มีเงินน่ะ เลี้ยงฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ใช่ไหม แบบเดียวกันเลยปูเคอฉีก็คือไม่ต้องเกรงใจนะครับเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองไม่ต้องเกรงใจเนาะ5 บาท 10 บาทเองเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยเลี้ยงคืนฉันละกันเนาะจะประมาณนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจในภาษาจีนอ่านว่า ปูเคอฉีนะครับปูเคอฉีต่อไป ตี้ริ้วถี ตี้ริ้วถีนะดูซิคำอ่านอะไร对不起对不起对不起ก็คืออะไร อาทิเช่น เราไป ทำอะไรนะไปแกล้งไปแกล้งเพื่อนอย่างเช่นไปหยิกโอ๊ยเจ็บจังเลยไปหยิกใช่ไหม ตั้งใจฟังนะ แล้วเราบอกว่า对不起ก็คืออาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนาะเราก็บอก对不起เพราะฉะนั้น对不起ก็คือขอโทษนะที่ฉันแกล้งเธอที่ฉันทำเธอใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราจะบอกว่า对不起เนาะ对不起แปลว่าขอโทษนะครับเนาะ หรือ ใช้อีกหนึ่งรูปแบบก็ได้เด็กๆอย่างเช่น เราจะถามเขาว่าเนี่ยราคาเท่าไหร่เนาะก็จะเป็น对不起我想问这是多少钱นะ对不起我想问这个多少钱ก็คือว่าขอโทษนะครับคุณผู้หญิงเป็นการแบบมารยาทนิดนึงนะครับเนาะขอโทษนะครับอยากทราบว่าอันเนี้ยราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นใช้ได้นะครับ对不起แปลว่า ขอโทษนั่นเองโอเคต่อไป第七题第七题ก็คือ没关系没关系没关系คืออะไร没关系ก็คือไม่เป็นไร นะครับเราไม่เป็นไรนะครับ没关系ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถามได้เลยไม่เป็นไรถามราคาได้เลย没关系没关系หรือว่า เราแกล้งเพื่อนหรือเราบอกอุ้ย对不起ขอโทษนะแล้วเพื่อนบอกว่าอะไรเพื่อนบอกว่า没关系ใช่ไหม没关系没关系แปลว่า ไม่เป็นไรแกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยไม่ต้องขอโทษไม่ต้องอะไรไม่เป็นไรนะครับเนาะต่อไป第八题第八题นะโจ โจ โจแปลว่าอะไรโจแปลว่าอะไร โจแปลว่าอะไรครับ ใครเดาออกบ้างโจแปลว่าอะไรคำศัพท์สองคำนี้เนาะคำที่8คำที่9เป็นคำศัพท์ที่เราเชิญเอามาเพิ่มนะครับเนาะเพราะว่าเด็กๆต้องรู้สองคำนี้นะครับนะโจแปลว่าอะไรเดี๋ยวเราชื่อทำให้ดูดูนะโจแปลว่าอะไรดูนะ ดูนะครับโจแปลว่าอะไรดูนะ เราชื่ออยู่ตรงนี้เห็นไหม โจนะโจ โจโจแปลว่าอะไร โจแปลว่าอะไรเด็กๆโจแปลว่าเดินนะครับเนาะโจแปลว่าเดินนะครับนะ โจแปลว่าเดินนะครับโจเดินเดินเดินไปไหนก็ได้เดินไปเลยเนาะโจเดินโจเดินโจปะโจปะไปเถอะไปเถอะเดินไปเถอะนั่นแหละคือโจปะ ก็คือเดินนั่นเองนะครับเนาะต่อไปตี้จิ๋วถีคำสุดท้าย ตี้จิ๋วถีอ่านว่าซุย ซุย ซุย跟老师读两遍睡睡睡แปลว่าอะไรดู老师睡แปลว่านอนหลับนั่นเอง睡แปลว่านอนหลับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก睡แปลว่านอนหลับโอเคนะครับเนาะคำศัพท์มี9คำนะวันนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราชื่อทวนให้ใหม่ ตั้งแต่คำที่1เนาะ เผื่อบางคนมาไม่ทันไม่เป็นไรเราชื่อมีคลิปวิดีโอย้อนหลังให้เหมือนเดิมนะครับ 第一题请ชิงชิงแปลว่า เชิญเชิญชิงชิงชิงเห็นไหมชิงแปลว่าเชิญนะครับต่อไป第二题第二题จั่ว จั่ว จั่วจั่วแปลว่า นั่งลงนั่งลงนั่งลงเธอนั่งลงซิเธอนั่งลงซินั่งลงนะ ต่อไปคำที่สามเอามารวมกันเอามารวมกันชิงจั่ว ชิงจั่ว ชิงจั่วก็คือเชิญนั่งลงครับเชิญนั่งนะชิงจั่วนะชิงจั่วนะ ต่อไปข้อที่สี่เสี่ยเสีย เสี่ยเสีย เสี่ยเสียเสี่ยเสียแปลว่า ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ขอบคุณก็พอเนาะมันยาวเกินนะครับโอเคเสี่ยเสียแปลว่าเสี่ยเสียแปลว่าเสี่ยเสียแปลว่าขอบคุณนะครับโอเคเก่งมาก very good ต่อไปคำที่ห้า อ่านว่า不客气不客气不客气แปลว่าไม่ต้องเกรงใจ อย่างเช่นเพื่อนจะเลี้ยง แต่ว่าอุ้ยเกรงใจจังเลยเกรงใจจังเลยแต่เพื่อนบอกว่า不客气不客气ไม่ต้องเกรงใจฉันเลี้ยงเองคำต่อไปคำที่หก第六题对不起对不起对不起คืออะไร对不起ก็คือ ขอโทษนั่นเองขอโทษมีสองแบบนะครับ对不起แบบที่หนึ่งก็คือ เราจะตั้งใจทำหรือไม่ตั้งใจทำก็ตามเราต้องขอโทษเขาก่อนด้วยความที่เป็นมารยาทนะครับเนาะ มารยาทอันที่สองก็คือการที่เราจะถามสิ่งของต่างๆบนโลกนี้มากมายก่ายกองนะครับเนาะถ้าไปเจอคนที่มีอายุมากกว่าเราเราก็จะแบบ对不起对不起我想问一下这个多少钱นะ对不起我想问一下这个多少钱นะครับเนาะคุณผู้หญิงคะฉันขอถามหน่อยได้ไหมคะขอโทษนะคะฉันขอถามอันนี้หน่อยนะคะว่าราคามันเท่าไหร่ราคามันกี่บาทนะครับเนาะ สามารถใช้对不起ได้เลยนะครับเนาะ对不起สามพยางค์สองหนึ่งความหมาย对不起สามพยางค์หนึ่งความหมายความหมายมัน around the world มากคือมันกว้างมากเด็กๆนะครับเนาะไปอยู่ที่ไหน对不起ไว้ก่อนนะครับเนาะเป็นมารยาทที่ดีมากเลยนะโอเคต่อไป คำที่เจ็ดนะครับคำที่เจ็ดก็จะเป็นคำสุดท้ายแล้วล่ะ没关系没关系没关系ก็คือ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยเรื่องจิ๊บจอยนิดหน่อยเองไม่ต้องขอโทษใช่ไหม เพราะฉะนั้น没关系ก็คือ อะไร ไม่เป็นไรนั่นเองนะครับเนาะโอเค ยังไม่หมดคำสุดท้ายอีกสองคำเราชื่อลืมอีกสองคำคำนี้ <coughs> อ่านว่าโจ โจ หรือว่าโจปานั่นเองเนาะโจโจแปลว่าอะไร โจ ตอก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 โจแปลว่าเดินโจแปลว่าเดินนะโจแปลว่าเดินนะครับโอเคตี้จิวทีตี้จิวที ซุย ซุย跟老师读两遍睡睡睡แปลว่า 睡แปลว่า 睡แปลว่านอนหลับนั่นเองโอเคเก่งมากครับ มาต่อไปเรามาดู ในส่วนของ อะไร แบบทดสอบเด็กๆเปิดไปที่หน้าแบบทดสอบเลยเปิดยังเอ่ย เปิดนะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะลูกแบบทดสอบเก็บคะแนนครั้งที่6แล้วนะครั้งที่6แล้วนะครับเรื่องอะไรฉิงจั่วนั่นเองก็คือเชิญนั่งนะครับนะฉิงจั่ว มันก็จะมีเพลงอะไรนะหนีเห่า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 มาเจ้าช่างเห่าเจ้าช่างเห่าหนีเห่าหนีเห่าหนีเห่ามาวันช่างเห่าวันช่างเห่า เดี๋ยวเราจะสอนร้องเพลงเนาะแต่ว่าเรียนก่อนนะครับโอเค แบบทดสอบเก็บคะแนนครั้งที่6นะครับเนาะ number six number six number six นะครับเนาะ number six นั่นเอง six seven เนาะ6นะครับนะเชิญนั่งก็คือฉิงจั่วนะครับเนาะโอเคเรามาดูหน้าตาแบบทดสอบ เป็นแบบนี้เลยนะเปิดเลยนะครับเห็นไหมเห็นไหม ดูนะครับให้ทำยังไงเดี๋ยวมาทำ พร้อมกันเนาะใครที่ทำไปแล้วไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวทบทวนจะได้เก่งๆนะครับเนาะมาดู คำสั่งเขาให้ทำอะไร ให้นักเรียนฟังนะให้นักเรียนเลือกคำตอบที่อยู่ทางด้านขวามือ แทรมขวามือขวามือ ที่เป็น A B C D E นะครับมาเติมลงในช่องว่าง ทางด้านหน้าที่มันเป็นตัวจีนนะลูกนะด้านหน้าที่เป็นตัวจีนนะลูกนะ โอเคเรามาดู มาทำพร้อมกันเลือกคำมาเติมลงในช่องว่าง10คะแนนนะครับ10คะแนนนะโอเค <coughs> มาดู ข้อที่1ฉิงจั่ว ฉิงจั่วฉิงจั่วคืออะไร เดี๋ยวเราจะทำให้ดูฉิงจั่วนะ เราเดินมาละ ลูกค้าบอกว่า ฉิงจั่ว ฉิงจั่ว 请坐แปลว่านั่งลง选哪个选哪个เลือกอันไหน A B C D E ข้อ C นะครับนะเลือกข้อ C นะลูกนะ请坐ก็คือเชิญนั่งนั่นเองเนาะ ต่อไป第二题谢谢谢谢เวลามีคนเอาของมาให้เราต้องทำไม谢谢谢谢แปลว่าขอบคุณนะครับนะขอบคุณ D dog นั่นเองนะครับเนาะก็ D dog นะครับโอเคต่อไปข้อที่3不客气不客气แปลว่าอะไร不客气不客气แปลว่า ไม่ต้องเกรงใจนั่นเองนะครับเนาะ不客气不客气ไม่ต้องเกรงใจนะครับเนาะ ต่อไปสองข้อสุดท้ายดูนะ对不起กับ没关系จะแปลว่าอะไรอ่ะ第四题ดูข้อที่4ก่อนนะครับ第四题对不起对不起คืออะไร对不起ก็คือ ขอโทษนะครับตอบ B bird นะครับตอบ B bird เนาะข้อ B boy นะครับเนาะต่อไปข้อสุดท้ายและท้ายที่สุดนะครับ没关系没关系没关系ก็คือ เหลือข้อเดียวเลยเนี่ย没关系ก็คือ ข้อ A นะครับ ใช่ไหม没关系ไม่เป็นไร没关系ไม่เป็นไรเกมไม่เป็นไรเลยใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องจะตอบแบบนี้นะครับนะแล้วก็สำหรับ ใครที่ไม่ได้เข้ามาเรียนในชั่วโมงนี้ไม่เป็นไรเนาะแล้วชื่อจะ ตัดสไลด์แคปสไลด์หน้านี้แล้วก็ คลิปวิดีโอส่งลงไปให้ในกลุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับนะแล้วก็ อย่าลืม ทำแบบทดสอบของเราชื่อด้วยนะครับแล้วก็ วัน พุธเนาะวันพุธเดี๋ยว เราจะมาเจอ ใช่ไหมมาเจอกันใหม่นะครับเนาะ เพราะว่า วันนี้เราชื่อก็สอนในส่วนของที่เป็นคำศัพท์ไปนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้สี่วัน ก็วันพรุ่งนี้แหละเนาะวันพุธ วันพุธเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับเนาะให้เด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมใบความรู้มาด้วยนะครับนะ แล้วก็ อย่าลืมทำแบบทดสอบนะครับเนาะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนอกจากคำว่า ก็จะไปทำไงเราชื่อ อะไรเราชื่อ再见ใช่ไหม เราชื่อ再见โอเคบ๊ายบาย